สวัสดีค่ะพี่พีนี่พี่พีดูข้างหลังน้องบิวนะคะวัวในป่ายาง ให้พี่มาแล่ชมวัวในป่ายางกันบ้างนะคะคอกเต็มแล้ววัวข้าวจนว่าคอกเต็มหล่นคอกไอ้นี่เป็นโครงเล่นะคะลูกผสมสวยๆนะคะไข่เพื่อใครกำลังมองหาโครงข้าวคุ้นไส้กลางไส้ใหญ่อยู่พี่พี โน่ค่ะ ชุดนี้1 2 2 4 6 7ตัวนะคะ ชุดนี้ นู่นอยู่ในป่ายางทั้งหมดนะคะ เพื่อพีพีกำลังมองหาโครงข้าวคุณไม่ต้องไปห้าในนะพีพีแวะมาหาน้องบิวที่ฟาร์มเลย มาง่ายเทมได้วัวที่ทำยาเหลี่ยวทำยาพร้อมคุณนึง บิวฟังหูไฮบำรุงให้ท้ายประหยัดให้ปากเท้าเปื่อยให้พร้อมส่งฟรีให้พี่จ๋าพี่จะไปไหนเลยอะคะมาที่น้องบิวได้เลยเลยนุข้างล่างคือวัวหล่นคอกอะค่ะโนในคอคือมีวัวเต็มหมดเลยคือมีทางที่รอส่งกับมีทางที่ลูกค้ากำลังจะข้ามมาเลือกวันนี้ วันอาทิตย์แบบนี้ไม่ต้องไปไหนนะคะ เราลองแวะมาแล้ววัวสวยๆที่ฟาร์มกันนะคะ นี่ถ้ามาไม่โทรโทรหาน้องบิวได้ที่เบอร์ 0954294091 นะคะ พี่ๆดูเลยนุ มีวัวโลนนะคะ เล่วัวโลนสวยๆ คือตอนนี้ค่ะ พยายามคัดวัวตามที่ลูกค้าแจ้งมาว่าอ่ะอยากได้สไตล์นี้นะน้องบิว เอาสไตล์ลูกเล่ ตอนนี้ก็เลยหาลูกพวกเล่ลูกผสมมาให้พีพีกัน พีพีจะได้ทุกใจไม่ต้องไปไหนกันแหละต้องมาหาเราอย่างเดียวนะคะสำหรับใครที่ไม่มีรถไปถูกไม่ต้องกังวลค่ะ เราส่งให้แถมเสิร์กลับให้ด้วยสตูลสงขลาพัทลุงตรังนครกระบี่สุราษฎร์น้องบิวซื้อกลับให้ถูกตัวถ้ากินอาหารของทางฟาร์มนะคะ กินสูตรอาหารของทางฟาร์มสามารถเข้ารวมโครงการเลี้ยงโคซื้อคืนได้ถูกตัวถูกกรณีจากพี่จ๋านี้เลย มานะคะ อย่าลืมแวะเวียนเข้ามานะ อากาศดีๆวันนี้วันหยุดแบบนี้นะคะเข้ามาเที่ยวที่ฟาร์มนะคะ แก้วประพันธ์ฟาร์มโคขุนนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนจ้า นี่เลยค่ะ อย่าลืมแวะเข้ามาแล้ววัวกันนะคะ